สวัสดีครับ ท่องเที่ยวฟินฟินจะพาท่านไปชมการรำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ ในพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ วัดสันมะเหม้า อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะครับ ท่ามกลางสายฝนที่เทวดาโปรยปรายลงมานะครับ ก็จะเป็นการรำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณชุดที่ 1นะครับ
สักเก กาเม จัน เต ทิริสิขะ ตเต จันตังเค วิมา เน ทีเปรัตเท จักขาเม ตรุวนะ คะหะเนเคหะวัตุมหิ เขเต ภุมมาจยันตุเทวาชนะธนะวิสเมยะคะคันธัพพนา ติงคันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนัง สาธโวเมสุนัน
ตอนนี้เราชมการแสดงนะครับ เสร็จจากการแสดงนี้แล้วนะครับใครที่จอง 199 นะครับ ไปที่เต็นท์ขาวเหมือนเดิมนะครับ เสร็จจาก การแสดงนี้แล้วนะครับค่อยๆทยอยกันไปนะครับค่อยๆทยอยกันไป เราจะได้มอบให้กับท่านนะฮะตอนนี้กรรมการที่เต็นท์นะครับ หรือว่าท่านตอนนี้ท่านสะดวกก็เชิญไปที่เต็นท์ขาวได้เลยนะครับ ไปรับพระ 199 ที่เราสั่งจองนะครับ ถ้าใครได้หมายเลขท้าย 3 ตัวนั้นก็ วันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 ก่อนนะครับ ให้มารับที่วัดนะฮะตอนนี้ ขอให้ใครที่สั่งจองนะครับ ให้ไป ที่เต็นท์ขาวเลยนะครับ ค่อยๆทยอยไปนะครับที่เต็นท์ขาวนะได้เหมือนกันทุกคนนะครับได้เหมือนกันทุกคนอย่าเข้าไปแออัดเกินไปกลัวโควิด -19 นะ ค่อยๆไปนะครับค่อยทยอยไป ได้เหมือนกันทุกคนนะครับใครที่มีหางบัตรนะฮะใจเย็นๆใครมี2ใบก็ได้2ชุดนะครับ
รวมทั้งหญิงทั้งชาย มีมาไหวละ
ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เรา ชมการแสดงแล้วนะครับใครที่อยากจะบูชาพวงมาลัยไปถวายก็บูชาได้นะครับดอกไม้น้ำหวาน
เอาและน้ำ
น้ำแดง ชุดละ20 บาทนะครับเชิญเลยนะครับ
ขอให้เห็นทางลัดวนมาทาง
เหรียญที่จองเหมือนเดิมฮะ
ขอแม่ธรณีเจ้า
ไม่ได้จองเลย
มา
199นะยังไม่ได้จองมานี้เลย ใครที่ยังไม่ได้จองนะครับใครที่ยังไม่ได้จองให้มา ติดต่อด้านหลังนะครับ ใครที่ไม่ได้สั่งจองให้ไปติดต่อด้านหลังนี่เลยนะครับมาที่โฆษกนี่เลยด้านหลังเลยนะครับใครไม่ได้จอง อยากจะมีความต้องการ199เตรียมเงินมาเลยนะครับ เตรียมเงิน199มาที่นี่เลย ใครที่ไม่มีบัตรนะไม่ได้จองนะครับเฉพาะที่ไม่มีบัตรนะครับ
มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไหว้เพื่อบูชา มาตั้งไหว้เพื่อบูชา เลิกงามยามดีที่ธรณีแม่สีแผ่นดิน รวมบุญทั่วธานี ขอชีวิตอยู่ดีมีแรงแสงทองส่องฟ้ากับพี แสงทองส่องฟ้ากับพีเพื่อขอละนี้ให้มีความสุข คิดสิ่งใดให้แม่ธรณี สิ่งแต่ทำแต่สิ่งดีๆขอบารมีให้แม่คุ้มครองขอบารมีให้แม่คุ้มครองแม่ธรณีที่มาเมื่อนี้รวมบุญสถิตที่สุขโศกประสงค์ให้แม่ชี้นำสิเศร้าหรือคำให้พ้นความ สิเศร้าหรือคำให้พ้นความ ให้พรลูกผู้สวดมนต์อยู่ในสากลให้พ้นให้ผ่าน องค์แม่โปรดประทานใครต้องการลูกขอดังนี้สิ่งที่ดี ให้ได้พบพอ สิ่งที่ดี ให้ได้ พบพอ
ผู้ที่จะสั่งจองใหม่มาด้านหลังเต็นท์นะครับสั่งจองใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเขียนชื่อจะได้เหมือนกันทุกคนนะครับ เขียนชื่อกับเบอร์โทร 199 บาทนะครับใครที่มีหางบัตรแล้วนะฮะใจเย็นๆนะครับ ถ้าไม่ได้เอาตังมามีจะโอนมาก็ได้นะครับเรามี QR code ให้นะ คนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ๊ ข้างหลังมีอีกนะ
ขอให้มีสุขล้นความทุกข์ให้พ้นผ่านปาฏิหาริย์สู่ได้ ปาฏิหาริย์สู่ได้ ให้ทานพอ แต่สิ่งดี ดีน้อ
ผู้ที่มีหางบัตรนะครับนำมาแลกเลยนะครับใจเย็นๆนะแม่นะ ผู้ที่ไม่ได้สั่งจองไม่เป็นไรนะครับผู้ที่ได้สั่งจองก็มาติดต่อด้านหลังนะครับสั่งจองใหม่ได้ ได้วันนี้แหละครับเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็ท่านมีหางบัตรแล้วก็จะฉีกให้แล้วก็รับไปเลยนะ หางบัตรของเราที่บัตรของเราก็เขียนชื่อ นามสกุลแล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับเบอร์โทรด้วย เขียน อย่าเพิ่งฉีกนะครับเดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์ที่คุณนายแล้วก็ฉีกนะ ใจเย็นๆครับวันนี้ทั้งวันใจเย็นๆวันนี้ทั้งวัน พนักงานของทางสจ.ตุ๊นะครับมาช่วยด้านกองบริการด้วย พนักงานของสจ.ตุ๊นะครับทีมงานของเราประภาวินปวงใจ เข้ามาช่วยคุณนายหน่อยนะตอนนี้คุณนายกำลังเวียนศีรษะ ข้างหลังกันเยอะๆเอาฉีกเป็นคนเป็นคนรับไปเลยนะครับแม่ รับแล้วก็ไปจ่ายตังค์กันรับเดี๋ยวก็เอาหางบัตรไปต่อรับไปเลยเนอะ ได้เลยนะครับฉีกเลยครับ เดี๋ยวหางบัตรไปต่อรับเลยนะฮะ ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ใครจะจ่ายเป็นเงินสดก็จ่ายได้นะครับ ใครว่า เอ๊ะ เงินสดไม่ได้เอามา ก็เรามี QR code ให้โอนเข้ามานะครับ โอนเข้ามา ได้เหมือนกันทุกคนครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอโชคดี ตอนนี้ขอ